โอ้ย กูเริ่มแยกไม่ออกแล้วว่ะว่ากูเมื่อยหรือกูขี้เกียจกันแน่
อ้าว นี่มันปรัชญาชีวิตชัดๆ มึงนี่มันนักคิดแห่งยุคเลยนะตั้ม หรือว่านี่คือเมื่อยกายหรือใจขี้เกียจอะไรประมาณนี้
มึงอย่ามาแซว กูจริงจังนะเว้ย แบบบางทีรู้สึกตัวหนักๆอ่ะ อยากลุกไปทำนู่นนี่ แต่ร่างกายมันร้องว่า นอนต่อไป มึงว่าไงวะ นี่เมื่อยหรือขี้เกียจ
งั้นเรามาวิเคราะห์กัน อาการหนักตัวเนี่ยมันเกิดจากอะไร วิ่งมาราธอน ยกน้ำหนัก หรือว่านอนดู Netflix สิบสอง ชั่วโมง
เออ ข้อ สาม นี่แหละ เมื่อคืนกูบินซีรีส์จนตีสามแต่เช้ามานี่แบบโอ้ย ขาแข็งแขนล้า ใจอยากลุก แต่โซฟามันดูดกูไว้
โซฟาดูด นี่มันแรงดูดระดับหลุมดำ มึงไม่ได้เมื่อยหรอกตั้ม มึงแค่ติดกับดักโซฟานิพพาน ขี้เกียจล้วนๆ
มึงอย่ามาวินิจฉัยทรงแดด กูอาจจะป่วยก็ได้นะ โรคเมื่อยลึกลับอะไรแบบนี้
โรคเมื่อยลึกลับ ฟังดูเท่ อาการคือนอนทั้งวัน ตื่นมากิน แล้วก็นอนต่อ ยารักษาคือ ลุกไปอาบน้ำแล้วออกไปวิ่งสักห้าโล
โห ห้าโล มึงจะกูหรือไง กูขยับแขนไปหยิบรีโมทยังเหนื่อยเลย หรือว่านี่คือสัญญาณจากร่างกายว่ากูต้องพักเพิ่ม
พักเพิ่ม มันพักจนร่างกายลืมวิธีเคลื่อนไหวแล้วมั้ง เอาน่ะ ลุกมา เดี๋ยวกูพาไปกินหมูกระทะ กระตุ้นต่อมขยัน
หมูกระทะ โอเค นี่แหละยารักษาโรคเมื่อยลึกลับ แต่มึงเลี้ยงนะ กูเมื่อยกระเป๋าตังค์ด้วย
โถ ขี้เกียจยันจ่ายตังค์ ไปวะ หมูกระทะเรียกขาน แต่ถ้ามึงนอนต่อ เดี๋ยวกูสั่งพิซซ่ามากินต่อหน้ามึงเลย
อย่าอย่ากูไป หมูกระทะต้องมา ขี้เกียจหรือเมื่อย เดี๋ยวค่อยแยกทีหลัง
จัดไป นี่แหละเพื่อนกู ขี้เกียจแต่รักของกิน
งั้นก็ไปกันเลย
พร้อมตั้งนานแล้ว
ใครอยากกินหมูกระทะกับเรา กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ